เอาละครับวันนี้อีกเช่นเคยครับมาในช่วงการถ่ายทอดสดฟุตบอลเช่นเคยนะครับผู้สนับสนุนของเราครับน้ำอบไทยตรานางรองน้ำอบไทยน้ำอบหอมอบด้วยอุณหภูมิสูงผ่านการพัชเจอไรซ์เขย่าก่อนดื่มอย่าลืมก่อนดูดก็ลองกันดูนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับมาร่วมภาคกันด้วยวันนี้คุณแจ็คคู่ไม่ว่างนะฮะก็เลยติดต่อให้น้ำหมานโพนทะเลแหมชื่อ
โพทะเลครับโพทะเล
โพทะเลนะฮะ
โพทะเลครับ
อยู่แถวพิจิตร
โพทะเลเป็นอำเภออยู่จังหวัดพิจิตรครับ
บอลพิจิตรก็ดังอยู่นะฮะเออเอาเอาวันนี้น้ำหมานนะฮะน้ำหมานจะมาร่วมภาควันนี้เป็นศึกวันแดงเดือดครับลิเวอร์พูลจะมาพบกับแมนยูซึ่งตอนนี้คะแนนไม่ห่างกันมากครับกำลังบี้กันอยู่ในพื้นที่
ครับ ครับผม อ่า
ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย
ครับผมก็แม่ต้องบอกกันว่าวันนี้นะครับผมบรรยากาศดีฟ้าเปิดนะครับผมลมก็มาจากทางเหนือ
นะครับผม
แน่นอนนะครับผมวันนี้ดูกันว่าใครจะได้น่านน้ำกันก่อนกัน
อะไรนะครับ อะไรนะ คือในสนามไม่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 มีน้ำนะฮะเป็นสนามหญ้า
อ่าสนามหญ้าครับผม
เอาละครับ
วันนี้นะครับผมแมนยูก็มีในท้ายนะครับผมเป็น เด เค อาร์
ในท้ายผู้รักษาประตูครับ ในท้ายไม่จำมาจากไหนวะเนี่ย
ข้างหน้านะครับที่มีคนให้สัญญาณว่าจะออกซ้ายหรือออกขวาก็เป็นเวนรูนี่ทั้งสองลำเรือได้ประคบกันแล้วประจบกันแล้ว
เดี๋ยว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 สองสองทีมอ่ะฮะสองลำเรือ
สองทีมนะครับผมได้เดินชักแถวลงไปแล้ว อ้าวนั่งประจำตำแหน่งตอนนี้ก็จับมือจับพายกันให้เรียบร้อย เอาละครับสองฝั่งข้างทางเชียร์กันเต็มที่วันนี้มาดูกันว่าเจ้าแม่หัวไฟ
เดี๋ยวเจ้าแม่เจ้า
กับลูกเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่มาจากไหนฮะ ไม่มีในสนามไม่มีเจ้าแม่เจ้าพ่อแล้วอ่ะเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
อ๋อวันนี้ ขอให้สนุกสนานนะครับผมทุกคนก็เชียร์กันแล้ว
เอาละครับลิเวอร์พูล เริ่มต้นเขี่ยลูกก่อนครับ
ไปแล้วครับแม่คุณผู้ชมครับแหวกไปแล้วแม่จะมาหัวไฟตามตีตีตีนะแหวกนะไปแล้วเอาละครับแม่คุณผู้ชมดูตีโค้งมาแล้วตีโค้งมาแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองตีมาตีมาแล้วตีมาแล้วพี่เขาตีมาแล้ว
เจอหลาด เว้ย เจอหลาดเลี้ยงเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ไหนแล้ว
อ่าเจอหลานเลี้ยงไปแล้วแม่เจอหลานเจอหลานตรงไอ้สตลิดสตลิดยังไงสตลิดจ้วงละสตลิดจ้วงไปจ้วงไปเอาซ้ายหน่อยขวาหน่อยตามมาตีคุณโยกหัวใจตามไปหัวใจตามไปหัวใจตามไปแล้วตามไปแล้วแหวกไปโอ้โหไม่น่าเชื่อไหนไทยลูกนี้ฝีพายตามตามไปแล้ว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 ตามตาม
คูตินโญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปแล้วกลับมากลับมาไปใหญ่แล้วไปไปใหญ่แล้วไปไหนเนี่ยฮะน้ำมัน
อ๋อ
บอลยังเลี้ยงกันอยู่เลย
อ๋อครับผมเจาะเล่นส่งมานะครับผมลูคัสเลว่า
เออ ครับผม
ส่งมาปีกขวานะครับนั่นใครดำๆอ๋อ
อ้าว อาดามาน่านะครับ
อ๋ออาจารย์นาน่าเลี้ยงไปแล้วครับผมอ่าเลี้ยงไปแล้วครับผมไม่น่าเชื่อครับแหวกไปแล้วไปกันดังกระจังโอ้โห มาแล้วตีโค้งมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วตีตีช่วยตีตี น้ำกระจายแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้ดูจะแม่หัวไฟกันไปกันทองใครจะมาตะเคียนทองตีตีตีหัวไฟตาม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 ตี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 เคียนทองตีเคียนทองตีหัวไฟตามหัวไฟตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวไซหัวไซอะไรเจ้าแม่ตะเคียนทองอะไรฮะนี่แมนยูลิเวอร์พูลมีเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วย
อ้าว
เดี๋ยวเจอน้ำหมันตกลงน้ำหมัน
เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
เข้า
เข้าทำไมเดินสองแถวเข้าไปแล้ว
อ๋อเขาพักครึ่งแล้ว
พักครึ่งครับน้ำมน
โอ้ แล้วยังไงน้ำหมันตกลงน้ำหมันเป็นนักพากย์อะไรนะฮะ
อ๋อผมผมพากเรืออยู่โพทะเลครับ
พากเรือ
ครับ
อ๋อแต่มามาพากบอล
ก็ช่วงนี้น้ำแห้งครับผมครับผมก็แม่ต้องบอกกันว่าวันนี้นะครับผมบรรยากาศดีฟ้าเปิดนะครับผมลมก็มาจากทางเหนือ
นะครับผม
แน่นอนนะครับผมวันนี้ดูกันว่าใครจะได้น่านน้ำกันก่อนกัน
อะไรนะครับ อะไรนะ คือในสนามไม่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 มีน้ำนะฮะเป็นสนามหญ้า
อ่าสนามหญ้าครับผม
เอาละครับ
วันนี้นะครับผมแมนยูก็มีในท้ายนะครับผมเป็น เจ เค อาร์
ในท้ายผู้รักษาประตูครับ ในท้ายไม่จำมาจากไหนวะเนี่ย
อ่า ข้างหน้านะครับที่มีคนให้สัญญาณว่าจะออกซ้ายหรือออกขวาก็เป็นเวนรูนี่ทั้งสองลำเรือได้ประคบกันแล้วประจบกันแล้ว
เดี๋ยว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 สองสองทีมอ่ะฮะสองลำเรือ
สองทีมนะครับผมได้เดินชักแถวลงไปแล้ว อ้าวนั่งประจำตำแหน่งตอนนี้ก็จับมือจับพายกันให้เรียบร้อย เอาละครับสองฝั่งข้างทางเชียร์กันเต็มที่วันนี้มาดูกันว่าเจ้าแม่หัวไฟ
เจ้า
กับลูกเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่เจ้า เจ้าแม่มาจากไหนฮะ ไม่มีในสนามไม่มีเจ้าแม่เจ้าพ่อละอ่ะเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
อ๋อวันนี้ ขอให้สนุกสนานนะครับผมทุกคนก็เชียร์กันแล้ว
เอาละครับลิเวอร์พูล เริ่มต้นเขี่ยลูกก่อนครับ
ไปแล้วครับแม่คุณผู้ชมครับแหวกไปแล้วแม่จะมาหัวไฟตามตีตีตีนะแหวกนะไปแล้วเอาละครับแม่คุณผู้ชมดูตีโค้งมาแล้วตีโค้งมาแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองตีมาตีมาแล้วตีมาแล้วพี่เขาตีมาแล้ว
เจอหลาด เว้ย เจอหลาดเลี้ยงเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ไหนแล้ว
อ๋อเจอหลานเลี้ยงไปแล้วแม่เจอหลานเจอหลานตรงไหนสตลิดสตลิดยังไงสตลิดจ้วงแล้วสตลิดจ้วงไปจ้วงไปเอาซ้ายหน่อยขวาหน่อยตามมาตีคุณโยกหัวใจตามไปหัวใจตามไปหัวใจตามไปแล้วตามไปแล้วแหวกไปโอ้โหไม่น่าเชื่อนายไทยลูกนี้ฟีพายตามตามไปแล้ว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 ตามตาม
คูตินโญ่ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปแล้วกลับมากลับมาไปใหญ่แล้วไปไปใหญ่แล้วไปไหนเนี่ยฮะน้ำมัน บอลยังเลี้ยงกันอยู่เลย
อ๋อครับผมตัวเล่นส่งมานะครับผมลูคัสเนว่า
ครับผม
ส่งมาปีกขวานะครับใครดำๆอ๋อ
อดัมลาน่านะครับ
อ๋ออดัมลาน่าเลี้ยงไปแล้วครับผมอ่าเลี้ยงไปแล้วครับผมไม่น่าเชื่อครับแหวกไปแล้วไปกันนักกระจังโอ้โห มาแล้วตีโค้งมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วตีตีช่วยตีตีน้ำกระจายแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้ดูจะแม่หัวไฟกันไปกันทองใครจะมาตะเคียนทองตีตีตีหัวไฟตาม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 ตีตีตีเคียนทองตีเคียนทองตีหัวไฟตามหัวไฟตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวไซหัวไซอะไรเจ้าแม่ตะเคียนทองอะไรฮะนี่แมนยูลิเวอร์พูลมีเจ้าแม่ตะเคียนทองด้วย
อ้าว
เดี๋ยวเจอน้ำหมันตกลงน้ำหมัน
เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
เข้า
เข้าทำไมเดินสองแถวเข้าไปแล้ว
อ๋อเขาพักครึ่งแล้ว
พักครึ่งครับน้ำมนต์
โอ้ แล้วยังไงน้ำหมันตกลงน้ำหมันเป็นนักพากย์อะไรนะฮะ
อ๋อผมผมพากเรืออยู่โพทะเลครับ
พากเรือ
ครับ
อ๋อแต่มามาพากบอล
ก็ช่วงนี้น้ำแห้งครับคุณผู้ชมก็เลยต้องมาหาเป็นนักพากย์ครับผมก็เราจะอยู่นิ่งไม่ได้ก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยๆ
อ๋ออ่ะยังไงเราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาอาจจะเหลือผมคนเดียวนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ